อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เป็น mission ที่2นะคะอ่ะโบกมือให้กล้องหน่อย วันนี้เป็น mission ที่2นะคะ เป็นการแข่งขันรถกระดาษอ่ะโชว์รถกระดาษเลยค่ะ นี่เมื่อเช้าได้ให้นักเรียนพับรถกระดาษนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยเป็น mission สำหรับการแข่งขันรถกระดาษของ พี่ป.6 นะคะ โดยมี ไอ้2ตัวป.2 มาร่วมแจมด้วยนะคะ เราตกลงกันว่าใครแพ้เสียตังค์ใช่ไหมเอาแล้วป.2 มีตังค์จ่ายไหม เอาแล้วจะมาเอาแต่ตังค์เราอ่ะแต่ไม่ยอมควักตังค์ตัวเองจ่ายอ่ะนะคะ โดยเราได้เรียงลำดับแล้วอ่ะใครได้คนแรก ภูได้คนแรกนะคะ คนที่2ใครคะ คนที่2เป็นนิ่มนะคะ หายจากโควิดมาหมาดๆเลยเดี๋ยวติดกันทั้งห้องนะคะ คนที่3ใครคะแจ็คนะคะ คนที่4ตุ๊กตาและคนที่5อันปันไอ้2คนล่ะเอาเป็นจุบใครจะเป็นคนที่6เปา ตึ๊บ ตึ๊บ หมูอ้วนเป็นคนที่6แล้วบาสเป็นคนที่7คนชนะไม่ได้อะไรคนแพ้เสียตังค์นะ <laughs> นะคะเตรียมคนที่1นะคะเดี๋ยวพึ่งนะครูปล่อยก่อนแล้วค่อยนะให้มันรู้จังหวะจะโคนบ้างชีวิตเนี้ย ครูรออยู่เส้นชัย
บ่ฮู้อย่าไปตีคนใจ
ครูรออยู่เส้นชัยนะคะเส้นชัยอยู่นี่เส้นชัยอยู่นี่นะคะ คนที่1เตรียมรถเตรียมสตาร์ทนะคะรถเตรียมออกวิ่งนะคะคนที่1นับถอยหลัง5 4
สี่ สาม
3 2 1
ไป
โอ้ยมาเลยค่ะเชิญมาทางนี้เลยค่ะมานี่เลยค่ะหลบคนที่2พาค่ะเตรียม ตอนซ้อมอย่างไกลเนาะ
เอามือไว้ข้างนั้นอะ
ฮะไม่อ๋อเอาไว้ริม
เดี๋ยว มัน
ขยับเดี๋ยวขยับ อย่างงี้ อย่างงี้นะคะ ต่อไปคนที่2นับถอยหลังนะคะ
ห้า
5 4 3 2 1ไป
สี่สามสอง
เอ้ยอันเหมือนเป็นการแข่งปอดเด็กเหมือนกันนะคะปอดใครใหญ่ก็ลมเยอะอ่ะเอาลบเอาลบเอารถลบ เตรียม แพ้หมูอ้วนขึ้นมาเด้อไม่รู้ว่าไงละ5 4 3 2 1ไป โอ้โห ตายแล้ว พี่แจ็คนะคะพี่แจ็คมาแบบ รถพุ่งมากเลยนะคะคนที่4ค่ะนี่
เอ้ย
ดูตัวซะก่อนนะคะ
อ๋อนี่ตอนนั้น
นี่ปอดใหญ่แน่นอนนะคะ
ชนะน้อย มันต้องไปพูดกันแน่นอน
ปอดใหญ่แน่นอนนะคะคนนี้ดูซิว่าจะไปไกลได้แค่ไหนนะ
มาไปคนเดียวพอ
5 4 3 2 1ไป โอ้ย
กูแพ้มากูแล้วเนี่ย
โอ้โหเอารถหลบดิเอารถหลบ
ลบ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  ไม่เข้าไข่นะ
ไอ้นี่แหละนี่ตัวนี้ตัวเอาชนะเลยจะเอาชนะให้ได้นะคะ
เอาสู้ๆไป
ชนะได้ตังค์คนละบาท
อยากให้ได้
ห้า ปันสู้ไหม
สู้ครับ
เออ ห้าโอ้
กำลังจะเป่าเลยมันยาว
สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ย ยังมีสองหนุ่มนี้อยู่
อันนี้แรงปืนเลย
เฮ้ย
มา
ไปสองหนุ่ม
หมูอ้วนสู้สู้หมูอ้วนสู้สู้อย่าเพิ่ง นับถอยหลังก่อน
รีบ
หมูอ้วนสองเลย
3 2 1ไป
เอ้ย
เดี๋ยวมาต้อง
เสมอกับใครเสมอใคร
หนูค่ะ
5 4 3 2 1อุ้ยโอ้โห ครูรู้แล้วทำไมมันไปได้ไกลอ่ะรถมันคันเล็ก
แล้วมันเบา
รถมันคันเล็กนะคะรอบที่หนึ่งผ่านไป ได้แต้มตามผู้ชนะอันปันมีรถทั้งหมด7คันถูกไหม ปันได้ที่หนึ่งปันได้ไป7แต้ม ที่สองมี2คนได้คนละกี่แต้มคนละ6แต้ม นับของตัวเองไว้นะ คือบาสได้6กับใครคนนึง แจ็คได้6ที่เหลือ5ใคร หมูอ้วนกับตุ๊กตาได้5แต้มนั่นของใคร นิ่มได้4แต้มและสุดท้าย ภูได้3แต้มเอารอบ2ค่ะ ไปโอลาใหม่โอลาใหม่เรียงลำดับใหม่ค่ะ
ไป
เรียงลำดับใหม่ค่ะเรียงลำดับใหม่ ใครจะ
โอลาเบอร์หนึ่ง ไป เฮ้ยสามคนนี่โอลา
โอลาเบอร์
เบอร์หนึ่ง
เบอร์
นี่เบอร์สอง
เอาไปนี่
นี่สามอ่ะ
อ่า
โอลาเบอร์สี่ เบอร์สี่
สี่โอลาเบอร์ห้า
บาสน้อยคนสุดท้ายนะคะ บาสน้อยคนสุดท้าย ใครเริ่มก่อนมา ใครเริ่มก่อนมาลุย ก่อนจะเริ่มให้ทำท่าสู้ตายหนึ่งท่าก่อนคิดท่าของตัวเองไว้ก่อนที่จะเป่าค่ะก่อนที่รถจะออกตัวทำท่ายังไงดี ฮะ เอ้ยน้องมันได้แล้วอ่ะให้คิดท่าของตัวเองนะคะก่อนอ่ะ พอทำท่าเสร็จปุ๊บเราก็เป่าเลย อ่ะทำท่าไงดี เอาเลยว่าไปไม่มีการนับถอยหลังถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มเลยแต่ต้องมีท่าก่อนนะ ต้องมีท่าก่อนนะ เอาไงดี ไป ขยับมาซุปตาขยับมาข้างๆเบอร์สอง
ไอ้เบอร์สองวัดไป
เราจะเอาแต้มสองรอบรวมกันนะคะ มีท่าก่อนเอาท่าก่อน เอาท่าก่อนเอาท่าไงดี ไม่มีท่าไม่ได้แข่งนะ จบแล้วไม่มีท่า
เอาเร็วๆ ให้ก็ได้
เอา
กำลังกายอ่ะ
กระเทยกระเทยปสอง ว้า
ว้ายมา
อย่า ตัวน้อย
ไอ้ต่อ เบอร์หก
สามค่ะลำดับสาม รอบนี้ภูมิมันจะเอาชนะให้ได้
โบใจบอลเป่าพิษเป่าพิษบุกระเป๋าว่าวอีก
ใส่เกียร์
เตรียม เอาท่าก่อนภูเอาท่าก่อน หมูอ้วนหลบดิ
กลับไปกิน
เอาเลยเอาเองเลย โอ
เออ ช้นะว่ะ
ขยับขยับขยับ มองกล้องกันด้วยสิแม่งไม่มองกล้องเลยอะ โอ้ยัง รอบนี้เชื่อเถอะไอ้แจ็คไม่ยอมแพ้หรอก
ตุ๊กตาวะ
ต่อไปใคร
เบอร์หก
ตะกี้พอได้แล้วก็ห้า
สี่ ห้าใคร
ตุ๊กตา
นี่แหละ ยอดหญิงปอดเหล็ก
เรือ รอไปมึงบอกเลย
ยอดหญิงปอดเหล็กนะคะ
อะไรกันเลย
จะไปปะวะ
นี่ <laughs> โอ้
จะไปปะวะ
ปัน
ตะกี้ตุ๊กตาได้อะไร
ไม่ ยังเหลืออยู่ตะกี้ได้ห้า
หายตัว
มันสองรอบรวมกันนะมันสองรอบรวมกันอะ อันนี้แหมอย่างเงี้ย
อุ้ย
โอ้ ย
แจ็คมาเหนืออ่ะ
โอ้แจ็คมา
โอ้ไปแล้ว คะแนนมาแล้ว
บาสสู้สู้บาสสู้สู้
ดูหน้าทำหน้าดิ
เอาท่าอะไรดิเอาท่าอะไรดิไอ้
สู้ๆ
บอกว่าจะไหน
ไป
ปอเล็กปอเล็ก
อุ้ย
เท่ากันเลย
เดี๋ยวเอารวมคะแนน เอาคนที่ได้ที่หนึ่งก่อนไปรวมกับของเก่าได้เท่าไหร่
ที่หนึ่งแจ็ค
แจ็คของเก่าเท่าไหร่
3
รวมแล้วได้13ใช่ไหม จำนะแจ็ค13นะ ต่อไปคนที่สองของใคร
10
รวมแล้วได้10ใช่ไหมเอารถตัวเองกลับ รวมแล้วได้10เดี๋ยวเพิ่ง คนที่สาม ของใคร
สามไป
คันนี้ของใครอะ
อ๋อ
ของมัน
รวมแล้วได้เท่าไหร่
4 บวก 7
บวกสี่
7 6 5
11
11ยังเป็นที่สองอยู่แจ็คที่หนึ่งที่สองที่สามต่อไปของใคร
แจ็คว่า
สองครั้งบวกแล้วได้เท่าไหร่
7ครับ
7ยังเป็นที่สี่ ต่อไป ของใครอ่ะ
4 บวกกันเป็น8
8ต่อไปของใคร คราวที่แล้วได้กี่แต้ม
เออ
คราวที่แล้วได้เท่าไหร่5คราวนี้ได้4เป็น9หมูอ้วนคราวที่แล้วได้กี่แต้ม5บวกอันนี้สุดท้าย
5 3
ผลสุดท้ายใครได้น้อยสุด หมูอ้วน ดีดมะกอกคนละครั้งค่ะ มาหมูอ้วนมาวางตรงนี้วางมะกอกตรงนี้ ทำอุ้มๆมาตรงกลางเลย อุ้มนี้อุ้มอย่างนี้หมูอ้วน ทุกคนดีดมะกอกคนละครั้งผู้ชนะหมูอ้วนดีดมะกอกคนละครั้งค่ะ ตึ้งไปเข้าไป
มาไปโดนเลย
ไปเลย
ไปเจอรถป่าที่หลัง
โอ้
ไอ้ รถป่าที่ไหน อะไรนะไปเอานี่เอา
โอ้นี่แหละนี่แหละตัวเจ็บอะโอ้ สรุปแล้วใครชนะคะ
แจ็ค
แจ็คชนะค่ะแจ็คชนะ วันนี้ mission ที่2เป็นของพี่ป.6 ก็ได้ จบลงแล้วค่ะ วันนี้ขอสวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดี